งานวันนี้นิดนึงค่ะ
พูดถึงงานวันนี้นะคะ ก็ครบรอบ GOHAIR ยี่สิบห้า ปีนะคะ ก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมากนะคะ GOHAIR อยู่กับเรามาตั้งแต่เป็นเด็กอ่ะจนถึงตอนนี้ก็ยังแบบอยู่คู่คนไทยอยู่นะคะ ก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาจับต้องได้ค่ะ
เป็นไงบ้างเราเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เป็นพรีเซนเตอร์ของเอ่อ product เส้นผมนะคะ เป็นสูตรของผมเส้นเล็กนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าด้วยความที่เราก็ใช้จริงๆอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานก็ดีใจมากๆค่ะ
เราเราใช้ตัวไหนบ้าง
ตัวที่ใช้ใช่ไหมคะที่ก็จะต้องใช้เป็นสูตรของผมเส้นเล็กเลยค่ะ ก็จะเป็น GOHAIR Professional Hair Mask กับ GOHAIR Repair Treatment ค่ะ เป็น treatment ของคนผมเส้นเล็กช่วยให้แบบผมไม่ชี้ฟูอย่างเงี้ย แล้วก็จัดทรงว้าย ผมไม่ชี้ฟูแล้วก็จัดทรงง่ายนะคะ แล้วก็เงางามหอมด้วยที่สำคัญ
มีมีแบบเทคนิคการการดูแลผมไหม
จริงๆก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่แบบบำรุงทรีทเมนต์หลังสระผม แล้วพอแบบผมมันหมาดปุ๊บก็ใส่ product บำรุงเพิ่มเติมไปอีกอะค่ะ ก็เท่านั้นเดียวว่าค่อนข้างแบบครบจบแล้วนะ ผมสลวยแล้วก็ไม่ชี้ฟูค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆที่ทำทุกวันเลยค่ะ
แต่เรามีปัญหาผมบ่อยไหม
ปัญหาผมใช่ไหมคะก็มีค่ะเมื่อก่อนเป็นคนผมแบบผมแห้งมากๆ แล้วก็ชี้ฟูแบบแตกปลายตรงปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างที่จะเห็นวันนี้ว่าผมจะยังตอนนี้ผมดีขึ้นเยอะมากๆค่ะ คือสามารถปล่อยผมตรงได้โดยที่แบบไม่ชี้ฟูไม่แห้งแล้วค่ะ ก็ใช้ GOHAIR จริง ๆ เป็นพรีเซนเตอร์จริง แล้วก็ใช้จริง ๆด้วย
ใช้ใช้นานไหมกว่าจะเห็น
ไม่นานค่ะ จริงๆเดียให้แบบสองอาทิตย์เริ่มรู้สึกเลยว่าผมดีขึ้นค่ะ
แนะแนะนำให้แฟนๆมาใช้นิดนึง
แนะนำแฟนๆนะคะ ก็ใครที่มีปัญหาเส้นผมไม่ว่าจะเป็นผมแบบทุกประเภทเลยนะคะเขาจะมีจำแนกหลายหลาย product มากๆนะคะ ถ้าผมเส้นเล็กก็จะมีตัวแบบเฉพาะเจาะจงเลย เป็นตัวที่ได้แบบถือเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ก็สามารถไปลองใช้สอยกันได้นะคะ
อวยพรยี่สิบห้าปีโกแฮร์นิดนึง
ก็ Happy Birthday นะคะ GOHAIR ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว เวลาผ่านไปไวมากๆนะคะ ก็ขอให้ GOHAIR อยู่คู่คนไทยแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอให้ยอดขายถล่มทลายปังๆๆไปเลยนะคะ
อ่ะเรื่องแบบว่าเห็นไปทำบุญเป็นไงบ้างช่วย
ทำบุญที่อุดรค่ะ
ใช
ก็ล่าสุดไปทำบุญกฐินมานะคะ
่
ก็คึกครื้นบรรยากาศยังคงร้อนเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอิ่มบุญมากๆ เพราะว่ายอดบุญปีนี้สูงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าภาพเนี่ยถือว่าโหเป็นต้นกฐินได้แบบเยอะมากๆเลยค่ะ ก็อนุโมทนาบุญกันนะคะ
อันนี้ก็เราเป็นคนทำหรือว่ามีคนทำ
มีคนทำอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าส่วนเดียจะไปร่วมอยู่แล้ว เพราะว่าวัดที่ไปอะค่ะ เป็นวัดที่ไปประจำทุกปีค่ะ ก็ตั้งใจว่าจะไปทุกปี เหมือนกับเป็นการกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ เพราะว่าวัดนี้อยู่อุดรค่ะ
แล้ววันนี้เราเราแบกใครบ้าง
ไปกับใครบ้างใช่ไหมคะก็เออ ไปคนเดียวเพราะว่าที่บ้านทุกคนรอตรงนู้นหมดแล้วแต่ว่ามีชวนเพื่อนๆบ้างค่ะมีแบบชวนหุ้นส่วนไปด้วยมีเพื่อนบางคนที่ตามมาด้วยค่ะบางคนก็อยากแบบมาทำบุญบางคนเจอเรื่องเครียดๆอยากจะทำบุญสะเดาะเคราะห์อย่างเงี้ยค่ะก็มีบินตามมาเหมือนกันค่ะ
อย่างอย่างปกติเราคนชอบทำบุญสายบุญไหม
ถือว่าก็เป็นสายบุญนะคะถ้ามีงานอะไรที่แบบ เราไปได้เราก็ไปถ้าเกิดว่าเราไม่ติดงานอย่างกฐินอย่างเงี้ยเราก็ล็อกคิวล่วงหน้าไว้เลยอะค่ะหรือว่างานบวชงานอะไรอย่างเงี้ยตักบาตรใส่บาตรถวายสังฆทานก็ทำทุกอย่างเลย
ก็เลยคนเหมือนอะไรนะคุณไม่ได้มองว่าเราเป็นสายหมายถึงว่ามองภาพเราไม่ออกว่าเป็นสายบุญเลยนะแบบเราเป็นสายสวยอะไรเงี้ย
จริงเหรอแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เขาก็จะรู้กันนะคะเพราะว่าจริงๆที่บ้านคือทำธุรกิจผ้าไทยด้วย
อ่า
ก็จะใส่ผ้าไทยไปวัดตลอดนะคะก็ยิ่งเป็นอะไรที่แบบส่งเสริมกันนะคะก็ รู้สึกว่าทำแล้วสบายใจอะค่ะก็เลยรู้สึกชอบทำ
ในฐานะคนรุ่นใหม่ที่ที่เราชอบทำบุญเรามีอะไรอยากจะบอกคนอื่นๆไหมอะไรเงี้ย
เดียก็รู้สึกว่าที่เขาบอกว่าสะสมแต้มบุญกันอะเดียว่ามันก็มีความแอบจริงอยู่นะคือเดียก็รู้สึกว่าเราทำบุญสม่ำเสมอเราก็ทำอะไรราบรื่นนะคะมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ถ้าทำแล้วแบบไม่ได้เสียหายสบายใจก็ทำไปเถอะก็ลองดูไม่เสียหายค่ะ
แล้วเรามีคิดทำบุญหลังจากนี้อีกไหมครับ
ทริปทำบุญหลังจากนี้ใช่ไหมคะน่าจะเป็นปีใหม่เลยอะค่ะเพราะว่าจะกลับอุดรไปทำบุญเหมือนกันค่ะก็จะเป็นแบบไปใส่บาตรตอนเช้าตามวัดป่าต่างๆค่ะ
แสดงว่าเป็นแผนปีใหม่ปีนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะแต่ว่าปีใหม่ปีนี้ก็อยู่เขาดาวที่กรุงเทพก่อนนะคะก็สามารถแบบไปร่วมสนุกกันได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะปีนี้จะไปร่วมเขาดาวที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ไอ้ปีนี้ไปกับใครบ้างหรือว่าปีนี้
ปีนี้เหรอคะจริงๆเดียไปร่วมงานค่ะหรือว่าไปร่วมงานก็น่าจะหมายถึงว่าไปอุดรหรือว่าไปเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
เสียเซ็นทรัลเวิลด์ก่อน
จริงๆอยากเห็นรายชื่อแขกมากๆก็ยังไม่รู้รู้แค่ว่ามีมีมีตัวเอง
ของเราไปวันไหนครับ
สามสิบเอ็ดธันวาเลยค่ะเราอยู่แบบห้าสี่สามสองจุดพลุด้วยกันเลย
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปทำบุญต่อที่อุดร
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็บินกลับอุดรเลยค่ะวันที่หนึ่ง ใช่ค่ะ
แล้วปีปีนี้เป็นไงบ้าง recap สั้นๆให้แฟนๆฟังหน่อย
ปีนี้เดียรู้สึกว่าก็เป็นปีที่เดียโชคดีนะคะเหมือนแบบทุกอย่างค่อนข้างราบรื่นจริงๆอ่ะคนก็บอกว่าเป็นปีชงนะเพราะว่าปีจอแต่เดียก็รู้สึกว่าเดียเป็นชงที่ดีค่ะมีงานเข้ามาไม่ได้ขาดสายเลยแล้วก็มีละครด้วยค่ะเดียเลยรู้สึกเดีย happy มากๆนะในปีนี้ค่ะชีวิตราบรื่นในทุกเรื่องเลยค่ะ
เรื่องปีหน้า
ขอให้ปีหน้าปังยิ่งกว่านี้
ปีหน้ามีอะไรจะให้แฟนๆมีมีอะไรให้แฟนๆได้รับชมบ้างปีหน้า
ดีดีดีขึ้นไปอีก โอ้ย ปีหน้านะคะก็จะมีละครเรื่องที่แบบเดียตั้งใจแล้วก็ภูมิใจนำเสนอมากค่ะเป็นละครอีสานนะคะเป็นเรื่องแรกที่ต้องพูดภาษาอีสานผาแดงนางไอ่ทางช่องวันนะคะเป็นตำนานของอุดรด้วยแล้วเราก็เป็นคนอุดร
แล้วเราเล่นเป็นตัว
เล่น
นางไอ
ใช่ค่ะเล่นเป็นนางไอ่เลยค่ะเล่นเป็นเจ้าหญิงไอ่คำเลยก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะพูดแล้วขนลุกเพราะว่าเป็นเรื่องที่ คนต่างจังหวัดก็จะรู้กันว่าตำนานเป็นยังไงอ่ะจะเป็นเรื่องของความรักระหว่างคนกับพญานาคเป็นรักสามเศร้าด้วยค่ะก็ต้องติดตามว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ถ่ายไปได้สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
โหยากค่ะ คือด้วยความที่แบบมีหลายภพหลายชาติ แล้วก็มีภาพปัจจุบันด้วยอะค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าหญิงไอคามย้อนไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ต้องเล่นหลาย character เหมือนกันนะคะ สนุกค่ะสนุกเลย
แสดงว่าเรื่องภาษาเราก็ไม่ได้ยาก
เรื่องภาษาก็ต้องฝึกมากกว่าคนในเรื่องหน่อยอะค่ะ เพราะว่าบางคนอะเขาจะพูดอีสานได้ค่อนข้างคล่องมากๆแต่ว่าเดียคือจะรู้ว่าอะไรเพี้ยนหรือไม่เพี้ยน แต่ว่าต้องใช้การฝึกฝนแล้วก็การจำสำเนียง การจำคำ keyword แต่ละคำว่าแบบเอ๊ะสูงต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
แล้วเราเนี่ยเราประกบคู่กับใครเนาะเรื่องนี้
เรื่องนี้นะคะเล่นคู่กับน้องก้องวิทยาค่ะ ก้องเอ่อพระเอกช่องวันนะคะ แล้วก็พี่ตูมตามค่ะ
เป็นไงบ้างร่วมงานกันครั้งแรกไหมครับ
สนุกมากครั้งแรกเดียไม่เคยเจอใครในเรื่องนี้มาก่อนเลย ก็คือทุกคนใหม่กับเดียมากๆค่ะ แต่ว่าทุกคนน่ารักแล้วก็เป็นทีมเวิร์กมากๆค่ะ เป็นกองที่ไปแล้วสนุกอะอยากไปทำงาน
การทำงานกับกับด้วยกันนี่ยากไหมเพราะว่าต้องปรับตัวกันใหม่
จริง ๆ ก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าทุกคนมีความแบบเป็นกันเอง แล้วก็ชิลกันมากๆเลยอะค่ะ ไม่ได้มีใครที่แบบดูแบบดูดุอะไม่ได้มีใครเกรงกันด้วยอะค่ะ ก็เลยคิดว่าง่ายมากๆเรื่องนี้มีความสุข happy มากๆเลย
นอกจากละครเรื่องนี้จะมีเรื่องอื่นอีกไหม
ยังไม่มีนะคะ ตอนนี้ยังจริงๆอ่ะมีเข้ามาแต่ว่าคิวชนกันบ้าง แล้วก็เดียอยากมีเวลาพักบ้างด้วยอะค่ะ ถ้าเกิดรับสองเรื่องเดียรู้สึกว่ามันหนักไปเดียจะไม่ได้มีเวลาใช้ชีวิตจะไม่ได้มีเวลามาเจอพี่ๆอย่างนี้เลยนะก็เลยคิดว่าถ่ายละครจันทร์อังคารพุธอะ happy แล้ว ที่เหลือก็แบบใช้ชีวิตส่วนตัวบ้างไปอีเวนต์ได้บ้างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามัน balance กันดี
แล้วอย่างเรื่องนี้มี plan จะ on air เมื่อไหร่บ้าง
on air ตอนนี้เขาตั้งมานะคะ ว่าเป็นเดือนมิถุนายนปีหน้าค่ะ
ก็ตอนนี้
ก็รอเลย
รอใช่ไหม
รอเลยค่ะ ละคร ก็ละครยาวมากค่ะ ดูไปเลยค่ะ แบบน่าจะเป็นเดือนสองเดือน อาจจะมีถึงสี่สิบตอนก็ว่าได้นะคะ
แล้วอย่างนี้เรามีเวลาพักผ่อนไหมอะถ่ายละคร
มีเวลาพักผ่อนค่ะ ก็เนี่ยช่วงอย่างวันอย่างนี้เดี๋ยวก็นอนให้เต็มที่เลยอ่ะแต่นี่ happy พอเราทำงานที่เราชอบเรามีความสุขอะค่ะ เราจะไม่ค่อยเหนื่อย
แล้วมีเวลาพักผ่อนทำงาน
มีเวลาพักผ่อนทำงานไปคาเฟ่ไปอีเวนต์
balance
งานรีวิวอย่างเงี้ยรับได้ทุกประเภท รู้สึกว่าปีนี้งานหลากหลายมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ แบบเหมือนโซเชียลมาแรงมากขึ้น งานทางโซเชียลมีเดียเยอะขึ้นด้วยอะค่ะ
แสดงว่าปีหน้าแฟนๆก็จะได้รอดูเรื่องนี้
ใช่ รอดูเลยค่ะ ก็เป็นละครที่ ไม่เคยถ่ายละครเรื่องไหนยาวขนาดนี้มาก่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะคะ ก็ฝากผาแดงนางไหทางช่องวันด้วยนะคะ
ได้ครับแล้วฝากผลงานนิดนึงมีอะไรหลังจากนี้นอกจากเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ยังนะคะ ตอนนี้เดียก็ต้องฝากละครเรื่องนี้แหละค่ะที่เป็นแบบอะไรที่ล่าสุดที่สุดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีละครเรื่องไหนเข้ามาแล้วแบบใหม่กว่านี้อีกก็จะมาอัปเดตในในรอบหน้าแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ไอ้สัส
ได้ค่ะ